สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat กับด่านเขาวงกตกันนะสำหรับด่านเขาวงกตเนี่ยผมเคยเล่นไปแล้วเว้ยรอบที่แล้ว แต่ว่ายังไต่เขาวงกตได้ไม่เยอะพอนะเพราะว่ายังไม่มีประสบการณ์แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมมีประสบการณ์แล้วเว้ยผมมีประสบการณ์แล้วเว้ยแล้วก็แมวผมเนี่ยค่อนข้างจะพร้อมด้วยตอนนี้ผมมีแมวอยู่ทั้งหมด216ตัวคือในการเคลียร์เขาวงกตเนี่ยพอชนะได้1ด่านปุ๊บมันจะมีแมวที่ติดกับดักทำให้ไม่สามารถใช้แมวตัวนั้นได้อีกเลยแล้วก็แมวที่ใส่เข้ามาในทีมเนี่ยพอใส่แล้วจะถอดไม่ได้ดังนั้นในช่วงชั้นแรกๆเนี่ยให้ใส่แมวที่แบบกระจอกกระจอกไปเลยสำหรับแมวที่ผมใส่มาเนี่ยจะเป็นแมวค่อนข้างกระจอกของผมนะ เพราะว่าไอ้พวกนี้จะเลเวลต่ำมากประมาณแบบ เลเวลไม่ถึง30อ่ะไอตัวสีดำเนี่ย30นะแต่ว่าราคา 7,500 เอาเดี๋ยว โอ้โหแล้ว CPU กูทำไมเล่นแบบนี้วะ CPU ฮัลโหล โอ้ย CPU มันจะไปรอปล่อยตัว 7,500 หรืออย่างไรกะว่าจะไม่เล่นเองแล้วเชียว ต่อให้แพ้เนี่ยก็มีแมวโดนกับดักเว้ย แล้วแมวที่เคยเข้าสนามไปแล้วครั้งหนึ่งคือออกไม่ได้แล้วสำหรับในรอบนี้ดาวเด่นของทีมผมเนี่ยคือตัวยูกิเพราะว่าตัวยูกิเนี่ยจะตบ floating แบบหยุดเวลาแล้วก็เป็นตัวที่แบบเลเวล30ด้วยซึ่งยูกิผม เป็นไงเอ้าหยุดเวลาไปดิไม่ได้หยุดเวลา 100% นะนานๆจะหยุดเวลานี่ผีเสื้อมันเถื่อนขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ มันจะเถื่อนไปไหมอะผีเสื้อเนี่ย โอเค โอ้โหกว่าจะเคลียร์ผีเสื้อได้โคตรนาน สำหรับในรอบนี้เนี่ยผมใส่พระถังซัมจั๋งมาด้วยเว้ยพยายามจะไม่ใส่ตัวโหดมาเยอะเพราะถ้าใส่ตัวโหดมาเนี่ยโดนล็อกแน่นอนโอเคมาระเบิดตัวเถื่อนมาละมาดูว่าจะไหวหรือเปล่าปัญหาคือจิงโจ้เนี่ยแหละจิงโจ้สีดำถ้าไม่ไหวผมอาจจะต้องออกไปเอาตัวตบสีดำเถื่อนๆมาละซึ่งเอาจริงผมก็ไม่ค่อยอยากใช้อะคือแค่ด่านต้นๆอะไม่อยากจะใช้ตัวเถื่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปมีผลหลังๆเว้ยโอ้ my god เรียบร้อยเคจิงโจ้ได้แล้วเป็นไงล่ะเจอกองทัพขยะเข้าไปขนาดแค่ฟอร์หนึ่งนะเนี่ยจริงๆไม่ถึงกับขยะหมดหรอกเพราะถังซัมจั๋งมันก็แบบ two form แล้วตัวอื่นเนี่ยเดเลเวลยังขยะอยู่ได้มา100,000โคตรดีโดนล็อกโคตรเยอะช่วยได้แค่ตัวเดียวช่วยพระถังซัมจั๋งเลยตัวต่อมาที่ผมจะใส่เนี่ยจะเป็นซูเปอร์ฟิลไลเว้ยสำหรับตัวนี้เนี่ยจะโจมตีตัว relic แบบ massive damage ไม่โดนคำสาปโจมตีเป็น area แล้วก็โจมตี omni ด้วยใส่เข้ามาไม่ใช่ว่ามันจะโหดพยายามเลือกตัวที่แบบเลเวลน้อยเข้ามาก่อน เจอเทวดาแม่งเอ้ยเอ๊ะเดี๋ยวนะมันจะกดดูได้หรือเปล่าว่าจะเจอตัวอะไร เดี๋ยวออกไปกดดูแล้วกัน แต่ว่ารอบนี้น่าจะชนะมั้งนะไปเร็ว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 เร็วอุ้ยกอริลล่าแม่งเอ้ยอ้าว no โอเคเอ้ยได้อยู่เว้ย เราผลักมันกลับไปตัวอะไรก็ได้เรา นีโอไปก่อนอย่าให้ป้อมแตกเว้ยในจังหวะนี้แล้วก็ปล่อยแต่ตัวไข่ไปแล้วบ้านก็แตกสำหรับไรเดอร์ตัวนี้จะเป็นตัวที่หยุดเวลาเทวดาเว้ยแล้วก็จะมีแมวโปรเจคเตอร์สำหรับตัวนี้ก็จะ slow เทวดาโอเคน่าจะได้อยู่ ได้ดิได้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 ละมั้งได้ละมั้งพยายามเน้นที่ไรเดอร์กับแมวโปรเจคเตอร์ก่อนโอเคกอริลล่าโผล่มาละไปเร็วไรเดอร์ไรเดอร์โอเคไรเดอร์ไปอยู่พระถังซัมจั๋งยังได้อยู่ พระถังซัมจั๋งอย่างน้อยก็แบบมี damage เว้ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ชนะเทวดาก็ตามทีไม่นะไม่นะไม่โอเคเคลียร์กอริลลาไปได้แล้วเว้ย Yes! โอ้โห ช่างเป็นการไต่เขาวงกตที่ยากเหลือเกินเรียบร้อยมาดูได้เท่าไหร่ เอ้าไม่ได้ XP เลยช่วยได้1ตัวช่วยพระถังซัมจั๋งสามารถกดดูได้อยู่เอาเป็นแมวกระโดดสูงเว้ยมันจะเป็นแมวเลเวลขยะเว้ยเอาแมวแว่นตามาแล้วกันตัวนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยสำหรับตัวนี้เนี่ยเวลาที่ฆ่าได้แล้วเนี่ยจะทำให้การเงินเยอะขึ้นซึ่งมันมีเลเวลอยู่ที่30ก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วก็แมวมังกรตัวเล็กในรอบนี้เนี่ยผมจะมีพี่แมวมาโซเหรียญซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวรับตีราคา75บาทแล้วก็ไปเลยเจ้าแมวกระโดดสูงตามไปด้วยแมวแว่นตาแมวมังกร ไปพระถังซัมจั๋งก็ไปตอนนี้ใช้พระถังซัมจั๋งแบกทีมอยู่หมาซอมบี้ฮัลโหลเคลียร์หมาซอมบี้กันหมาซอมบี้ฟื้นละไม่เป็นไรมีแมวกระโดดสูงอยู่เป็นกอริลลาซอมบี้ไปเร็วเจ้าแมวกระโดดสูงฮิปโปก็มา แม่งเอ้ยตึงดิโอเค เคลียร์ฮิปโปไปได้แล้วเฮ้ยนุชเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนุชรู้ว่านุชเบอร์อยู่เมื่อกี้เป็นกอริลลานุชโทษทีโทษทีเคลียร์กอริลลาได้แล้วรอฮิปโปฟื้นคืนชีพฟื้นมาแล้วเจ้าแมวกระโดดสูงเอาตูดตบหน้ามาเลยฮิปโปไม่นะเหม็นตูดอย่าหันตูดมา อาเฮือเหม็นตูดเว้ยก็โอเคอยู่นะ ได้รางวัลพิเศษด้วย100,000ด่านเว้นด่านหรือเปล่าเนี่ยไม่สามารถช่วยแมวได้ด้วยเพราะถังซัมจั๋งผมกลับสวรรค์เรียบร้อยด่านต่อไปเจอตัวเหล็กเทวดาเจอฮิปโปเทวดาจะต้องปล่อยแมวโปรเจคเตอร์ไปแล้วก็จะมีโดนแคสต้องปล่อยทุกตัวแล้วแหละเพราะว่าไม่ไหวเอ้าเงินหมดเลยโอ้โหราคาแรงจัด โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวนะดีโอ โอเคปั๊บแมวโปรเจคเตอร์ไปแล้วก็ปล่อยชุนลีชุนลีตัวนี้จะตบขี้เว้ยฮิปโป อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะโอ้โหประมาทใส่แมวกระจอกมาเกินโดนกับดักไป2ตัวปัญหาคือตัวเทวดาเลยจะใส่แมวกล่องของขวัญมาซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเลเวล30แล้วก็หยุดเวลาเทวดาต้องพยายามหาแมวที่แบบไร้ประโยชน์มาก่อนตอนนี้ใส่ archer มาแล้วกันสำหรับตัวนี้จะไม่โดน wave โจมตีซิงเกิลแล้วก็โจมตีไก่เดี๋ยวจะปล่อยแมวมังกรเนี่ยแหละไปจ่าย damage เว้ยฮัลโหลแมวกล่องของขวัญ เอานี่นายจะไม่หยุดเวลาหน่อยเหรอ ไม่นะมันคือตัวไร้ประโยชน์เหรอเนี่ย โอ้ my god โอเคได้อยู่นีโอไปก่อนเลยถ้าเคลียร์ฮิปโปได้สักตัวหนึ่งการเงินน่าจะดีขึ้น โอเคได้อยู่เว้ยได้แหละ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 อย่าบอกว่าผมจะแพ้เพราะฮิปโปเหล็กนะชุนลีไปแล้วตบขี้มันชุนลีเอโปไม่เห็นจะโดนขี้เลยวะนุชหน่อยแน่ แล้วมึงไปขี้ใส่ตัวเทวดาบ้าจริงนีโอไปก่อนเลย แมวโปรเจคเตอร์ใช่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 เรียบร้อยโอ้โห นึกว่าจะแพ้แล้วเชียวแมวโปรเจคเตอร์ตี slow ส่วนแมวโดนก็จะแข็งแกร่งกับตัวเทวดาดูซิว่าจะระเบิดตัวอะไรออกมา มาสิระเบิดมาเลยระเบิดมาดิรออยู่ไม่ระเบิดก็แพ้ไปด่านนี้ได้แคสไอโดนล็อก4ตัวด่านต่อไปเจอเอเลี่ยนถ้าลงแคนมาเนี่ยผมว่าสบายเลยแต่ว่าไม่เอาจะเอาเป็นแมวกล่องอาหารก่อนซึ่งตัวนี้จะโจมตีแบบ area ราคา750ปรับลงมาจะราคา75 บาท เอาเป็นตัวรับตีนไว้และก็ตัวปราบเอเลี่ยนจะมีแมวตีเบสบอลซึ่งตัวนี้จะราคา 1,200 จอเกาะแล้วก็ถึกโจมตีเป็น area โจมตีไกลจัดมาเลย Baby Cat ไม่เอาแมวทำขนมเค้ก500 กว่าบาท ตัวนี้เลเวล40เอาก็ได้มันไม่มีตัวอะไรแล้วอะเอาตัวนี้อีกตัวหนึ่งตีตี้ตัวนี้ก็จะ slow เอเลี่ยนหวังว่าจะไม่โดนล็อกนะเป่าตรงหนึ่งทีเพิ่มอีกหนึ่งทีไปเลยเจ้าแมวเบอร์เกอร์ นุชวันดีเราแทบไม่เจอกันเลยนะนุชกูก็ไม่รู้ว่ากูจะใช้มึงมาทำอะไรเหมือนกัน ไปเลยแมวทำขนมเค้ก ตีตี้ปะแมวตีเบสบอลปะ แมวแว่นตาปะแมวมังกรปะนีโอปะแมวทำขนมเค้กปะชุนลีปะปล่อยแมวทุกตัวเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้การเงินก็ค่อนข้างที่จะดีเว้ยไม่ชนะไม่เป็นไรขอแค่แบบยืนรับตีนก็พอเราทุกคนดูดิยังเถื่อนไปเลยอะแมวทีมผมอะบุกยังหนักตบยังแรงแมวตันแล้วอะเรียบร้อยโอ้โหโคตรกระจอกนีโอไม่ทัน100,000ป่ะไม่ได้แมวทำขนมเค้กโดนล็อกช่วยได้หนึ่งตัวช่วยแมวทำขนมเค้กเถอะด่านต่อไปเจอสีแดงแมวรถตัดจะตีแบบ massive damage กับสีแดงจะมี ability คือ damage จะเยอะขึ้นถ้าเลือดลดน้อยถึงเกณฑ์ที่กำหนดมี skill survive ไม่โดนลด damage โจมตีเป็น area แล้วก็จะมีแมวขวานข้างตัวนี้300 บาทจัดมาอยากได้แมวเลเวลขยะซึ่งรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีแล้วด้วยอ๋อนี่ไงมีอยู่พวกแมวข้างไม่ค่อยมี XP ไปอัปเกรดแมวข้างเว้ยไปแมวรถตัดไปโอ้โหยังเดือดนะทุกคนพุ่งมาอย่างไวตัดอย่างแรง แมวรถตัด damage เยอะขึ้นเว้ยตัดดิ ไปเร็วแมวทำขนมเค้กโอเคตอนนี้ต้องพยายามปล่อยแมวทำขนมเค้กนี่แหละไปสู้เรียบร้อยกำจัดแรดไปได้แมวรถตัดพุ่งชนฐานระเบิดออกมาแล้วเว้ยเป็นปีศาจหัวสีแดงน่าจะไหวอยู่หัวสีแดงตัวที่2มาเว้ยแล้วเรียบร้อยตัวที่1ตายไป ตัวที่2ก็ไม่น่าจะรอดแล้วก็ไปเลยเจ้าแมวรถตัดหัวมันเลยนีโอไปเลยตัดหัวมันให้แยกเป็น69เสียงแล้วในจังหวะนี้ก็ถึงเวลาตบบ้านมันเป็นไงล่ะการลุยเขาวงกตของผมในรอบนี้ค่อนข้างจะวางแผนมาดีเลยช่วยได้หนึ่งตัวช่วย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 ตีตี้แล้วกันด่านต่อไปเจอสีขาวเอาเป็นแมวบากะแล้วกันตัวนี้เลเวล30ตัวนี้ถือกับสีขาวแล้วก็โจมตีเป็น area เจอกวางมาก่อนเลยเหรอแม่งเอ้ยทำไมมันรีบระเบิดตัวเถื่อนมาวะเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมเอาตัวรับตีนมา2ตัวจะเป็นพี่แมวมาโซตัวเล็กเว้ยแล้วก็แมวเบอร์เกอร์มาเพื่อรับตีนแล้วก็มีแมวบากาอีกตัวหนึ่งเพื่อรับตีนปล่อยตีตี้ไปเพื่อ slow ศัตรูปล่อยแมวมังกรไปเพื่อยิง damage จากวงหลังปล่อยแมวทำขนมเค้กรัวๆแมวบากาไปพยายามเน้นที่2ตัวก่อนแล้วกันคือแมวทำขนมเค้กแล้วก็แมวบากาตัวอื่นช่างแม่งมันปล่อยแมวมังกรมาแปลแมวแม่ตามา oh my god เมื่อกี้บ้านผมเหมือนว่าจะโดนตีไปทีนึง oh my god รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้ไอ้กวางก็เริ่มกระเด้งแล้วเว้ย การที่มันกระเด้งบ่อยๆอย่างนี้เป็นสัญญาณอันดีว่ามันกำลังจะใกล้ตายเฮ้ยอะไรมนุษย์ไม่จริงหรอกแกอย่ามาปกปิดฉันเลยไปเลยเจ้าแมววัววัวตัวเล็กแมววัวตัวเล็กผมเนี่ยจะเลเวลแค่1ไว้แต่ว่าไม่เป็นไรอะครับผมขวิดแรงขวิดเร็วสักอย่างแล้วนี่เอาไปอีกรอบหนึ่งทำไมไอ้กวางตัวนี้มันช่างถึกเหลือเกินฮัลโหลไอ้เจ้ากวางกระจอกเมื่อแกไม่มีลูกน้องคอยรับตีนให้แกมันก็เป็นแค่ขยะกวางเศษสวะไอ้กระจอกเอ้ยเฮ้ยนุชอย่าปากดีนุชเดี๋ยวถ้านุชแพ้เดี๋ยวนุชจะขายขี้หน้านะนุชไม่แพ้หรอกเว้ยกูดันมาขนาดนี้แล้วเฮ้ยแมวมังกรตัวเล็กน่ารักอะเรียบร้อยเคลียร์กวางไปได้แล้วตัวเล็กมากอะแมวมาโซตัวเล็กก็น่ารักเดี๋ยวต้องไปเก็บร่างปลุกพลังแล้วแหละไม่ได้ของรางวัลเลยโอ้โหแมวทำขนมเค้กโดนล็อกช่วยสิครับผมด่านต่อไปเจอตัวเอเลี่ยน